ปลามาแล้วมาเรามากินโชว์เอาอันนั้นตัดออกมามาให้หน่อยใหญ่ นี่ก็ได้ซูชิมานะฮะซื้อเป็นกล่องอย่างนี้เลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นหอยนะครับผม อืม
กล่องนึงก็ประมาณสองร้อย
ห้าสิบสองเหรียญนะ
อืมสองร้อยบาท
เผ็ดจิ้มละเรามาดูว่า มันจะเผ็ดไม่เผ็ด
เขาทำมีข้าวไหม มีเนาะ
อืม
เผ็ดด้วย อืมขึ้นผู้ดังเลยล่ะ
ตามด้วยข้าว ตามด้วยหอย นี่ไข่
อืมไข่
ไข่ก็ทำเป็นฝอยๆครับ
ใช่
มีหอยอยู่สองหัว สาหร่ายสด เนี่ยมันจะเป็นซ่านแบบนี้
ทำแบบพร้อมกินเลย
อิ่มไหมพี่แกงมากินกินกินข้าวกี
เชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไข่ไข่ปลา จิ้มเยอะๆ หมดแล้วป่ะ
ยังอยู่
กินข้าวกับปลาแซลมอนวันนี้ อืม อืม กินโชว์ อะไร
ยายจะเอากระดาษ
ปลาส้ม ของญี่ปุ่น ปลาส้มไงมันสีส้มใช่ป่ะ แกะลงให้นายยาย
อืม ถึงได้ถึงได้หากระดาษเช็ดมือไง
ยายก็กินไปแล้วน้องยายก็อยู่ด้วยกันนะฮะ
ยายเผ็ดนะยายกินซูชิไม่สวยเลยอ่ะยายเผ็ด
ข้าวก็ไม่ใหญ่
ยายกินเผ็ดไม่ค่อยได้
อืม อืมมันต้องอย่างนี้ดิครับ อืม อืม
ไปกินเผ็ดไม่ได้
กินแล้วก็ร้องไห้ให้ เอฟ ซี ดูนะฮะ
ใช่ ขึ้นหูขึ้นจมูก
อืม
ขึ้นแบบสุดๆเลยอ่ะ
มาลองกันเดี๋ยวใส่น้ำจิ้มอีกหน่อยนึง นี่ครับผม อืม ขึ้นหูดัง
มันขึ้นหูดัง
มาแม่มาแม่
สุดๆ
อืมยายก็บ่ไหวคือกันสุดๆคือกัน เผ็ด
ไม่เป็นไรเราเก่ง
อืม
น้ำตาแตกเลย
แม่น ขึ้นหูดัง
สะดุดรักใช่ไหม
อืม
ไม่ได้อันเนี้ยมันจิ๊ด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  ไม่ต้องไม่ต้องกดแล้วพี่โมได้เลยอันนั้น
อื้อหือ
พ่อบอกจ้ะ อืมหอมน้ำใบเตย
เน้นปลากัน ชอบ โอเคครับ พอไม่คลิปหน้าเป็นอย่างนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย